ที่นี่ตอนเย็นๆเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีมากๆ
โอ้ยอุ้ย
<laughs> โอ้โหกินอะไรกินใหญ่เลยอ่ะ
แล้ว
อ้าว ดินเนอร์กันนะครับ น้องๆก็ได้อิ่มกันแล้วนะครับ น้องๆ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราวันนี้ Journey นะครับ วันนี้พวกเราไม่ได้มากางเต็นท์หรือว่ามานอนในรถเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่ว่าเราพาเพื่อนๆมาชมวิวณสถานที่ที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ เป็น one day trip มาแบบมาตอนเย็นแล้วก็กลับค่ำๆหน่อยนะครับ ที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ ผมพาเพื่อนๆมาที่จุดชมวิวท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หรือว่าตรงนี้เรียกว่าจุดชมวิวบ้านท่าฤทธิ์นั่นเองนะครับ จังหวัดลพบุรี ใช้เวลาเดินทางมาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง โดยจุดเด่นของสนามหญ้าที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วก็วิวยามเย็นตอนตะวันตกน้ำเนี่ย ก็ทำให้ที่นี่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นนิวซีแลนด์เมืองไทยเลยครับ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีร้านค้านะครับ เป็นร้านขายของชำ แต่เป็นร้านแบบว่า เอ่อ ร้านบ้านๆในชุมชนนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าครบไหมก็ของก็มีเยอะอยู่นะครับ ของกินขนมเครื่องดื่มต่างๆ น้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับ เราขาดอะไรเราก็มาซื้อที่นี่ได้นะ ก็ซื้อเตรียมไว้แต่ว่าวันนี้เราซื้อไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาค้างนะครับ ในส่วนห้องน้ำที่นี่นะครับ ผมเห็นมีอยู่หนึ่งจุดนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าจุดอื่นมีหรือเปล่านะครับ เราเห็นหนึ่งจุด แล้วก็ค่าบริการ สิบ บาทนะครับ ถ้าอาบน้ำเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โดยที่ห้องน้ำที่นี่ก็จะมีทั้งแบบนั่งยองแล้วก็แบบชักโครกนะครับ ความสะอาดผมถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างสะอาดแล้วก็ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ
กินทางโน้น
นี่ก็มีร้านข้าวนะ มีร้านข้าวด้วยนะเพื่อนๆ มีของขายอยู่นะครับ นี่ นะ ของไก่ตรงไก่ปิ้ง ลูกชงลูกชิ้น ที่นี่เนี่ยเขาก็มีอาหารขายอยู่ด้านบนนะครับ ตอนที่เรามาเนี่ย ร้านเขายังตั้งไม่ครบ นะ แต่ว่าเดี๋ยวพอร้านตั้งครบๆแล้วมันก็พอมีแบบ พอทานได้อะไรอย่างเงี้ยครับ พอแก้ขัดได้เนาะ อาจจะไม่ดีมากนะครับ ก็เพื่อนๆก็อาจจะเตรียมเสบียง ของตัวเองนะครับ มาจากบ้านสักหน่อยนะครับ ได้ของกินบ้านๆละ
ดอกไม้ดอกไม้
ดูสิ มีดอกไม้ด้วย ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถขับรถเข้ามาบนสนามหญ้าได้เลยนะครับ สามารถมาจับจองที่เหมาะๆมุมสวยๆนะครับ ในการถ่ายรูปเนี่ย ก็คือถ้ามาเร็วก็เข้าไปจับจองไว้ได้เลย แต่ในกรณีถ้าเรามาในวันธรรมดาอย่างนี้นะครับ อย่างผมเนี่ยมาในวันธรรมดาเนี่ย มันก็โล่งๆแบบนี้นะครับ คือก็คนไม่เยอะนะครับ จริงๆเราอาจจะขับเข้ามาเนี่ยตอนเย็นๆก็ได้นะครับ ตอนที่มันไม่ร้อนแล้วนะครับ แต่ถ้ามาถึงเร็วเนี่ยก็เปิดแอร์นอนรอในรถนะ ฉ่ำๆไปก่อนเลยนะครับ
ได้หมดจ้ะ
อ่าเงียบๆไหมตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะสวยกว่า
อ่าฮะ ตรงนี้ก็ได้นะ ที่เขาจอด
ก็จอดห่างมาหน่อย เดี๋ยวเดินไป เล่นก็ได้ตรงนี้
ได้
มันจะได้มุมย้อนย้อนแสงซิลูเอต ไปทำปก
น้องแพะ น้องแกะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องแพะนะคะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ เราอยู่ที่ เอ่อ เขื่อนป่าสัก
ชลสิทธิ์
เขาเรียกว่าจุด
ท้ายเขื่อน
ท้าย ท้ายเขื่อนจุดชมวิวใช่ไหม
ใช่
เออ บ้านท่าฤทธิ์อะไรฮะนิวซีแลนด์เมืองไทย
นิวซีแลนด์ค่ะ เมืองไทยแห่งแรก
นี่ครับ แล้วก็จะเจอนี่ครับ
บ้านท่าลิศด้วยนะ บ้านท่าลิศ
เจอน้อง น้องแกะ น้องแกะ <laughs> ฮะ
แพะ แพะ มีข่าวว่าเรียกน้องแพะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
ไอ้ตกลงมันแกะหรือแพะ
แพะ แพะ
อ๋อแกะนี่มันจะเป็นขนฟูๆใช่ไหม เอออันนี้แพะนะ <chuckles>
จะสับสนกันนิดหน่อย เมื่อกี้เราก็พูดเหมือนกัน เดี๋ยวก็แพะ เดี๋ยวก็แกะ
อ่ะแล้วก็ขับมาชมวิวแบบ one day trip นะ เอาแบบใกล้ๆบ้านวิ่งมาสองชั่วโมงกว่าก็พอนะครับ ก็อากาศตอนเย็นๆเนี่ยคือมันจะดีไง บรรยากาศก็จะแบบเนี่ยร่มรื่นดีแล้วก็วิวก็เป็นกว้างๆนะ สวยสวย แล้วมีให้อาหารน้องแกะ เอ้ย หรือน้องแพะ เออ น้องแพะ <chuckles> นี่นะ ก็มีพี่ๆเขามาคอยให้บริการอยู่นะครับ ก็มาทำกิจกรรมกันได้นะ นี่
สามอย่างยี่สิบ
กำละยี่สิบบาท
ค่ะจะเอากี่กรัมก็ได้ค่ะ
นี่
น้องเอาน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
<chuckles> โอ้โห
ล่อไปออกค่ะล่อ
เอาเขาล่อไปเขาล่อไป น้องแพะนะ อันนี้น้องแพะนะ
อ่า นี่กินนมค่ะ
น้องแพะ
อ่า
ไอ้ตัวเล็กกินนมเหรอนมเท่าไหร่คะน่ะ
ค่ะ นมก็อีกขวดละยี่สิบเหมือนกันเดียวกัน
นมก็ยี่สิบเหมือนกัน อ่ะป้อนนมน้องหน่อยเร็ว
สามอย่างห้าสิบได้ค่ะ
เอาสามอย่างอ่ะสามอย่าง
ค่ะ
อ่ะสามอย่างสามอย่าง
เอานมก่อนใช่ไหม
โอ้โห ดูสิ
โอ้กลัวน้องอะ
โอ้โหเยอะเลยเนี่ย เพียบเลยเนี่ย
เอานมไปก่อนก็ได้
ค่ะค่ะได้เลยค่ะ
มามานี่
เนี่ยครับ ว่างๆมาเลี้ยงแพะได้ อ๋อ ถ้าเป็นเจ้าตัวน้อยนี่กินนม
เฮ้ย
โอ้โห
ถ่ายรูปได้ไหม
นี่นี่ตัวนึงอยู่ตรงบ้านแล้ว
<laughs>
ตัวเล็ก
ตัวนั้น
อุ้ยอุ้ยตาเลือก
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอลูกโอ้โอ้
อันนี้ชุดแรกที่กินนมไง
เออ
นี่ตัวเหลือแต่ตัวเล็กเขา
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ดูฮะนี่
กิน
ป้อนนมแพะครับ ดูกินแบบ hardcore มากเลย
ค่ะเก็บให้เรียบร้อยนะคะ
อุ้ย
ยังไม่ใช่ป่าไม้นะคะ
ตาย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 
เก็บเลยค่ะ เก็บให้เรียบร้อยนะคะ
มาเร็ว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 
โอ้โห
อ่ะให้น้องกินบ้างให้น้องกินบ้างลูก
ร้อยค่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่
<laughs> เดี๋ยวลูกลูกวิ่งตามแล้ว <laughs>
มันมาหลายตัวเกิน
ลูกวิ่งตามแล้ว
โอ้โหมันมาหลายตัวไม่ได้มันต้องมาตัวเดียว
เราจะลุมอย่างนั้น
เลี้ยงน้องอ่ะเลี้ยงน้องเพิ่มหน่อย
ยังไงล่ะ
<laughs>
อะไรลูกมันมันมีมันอันเดียวมันอันเดียว
มีแค่นี้ลูกมีแค่นี้ค่ะ
โอ้โห ดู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 มาใหญ่เลย
ไม่มีแล้วเขาเห็นป่านนี้
<laughs> เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
มามาที่มา
นู่นทางนู้น
เนี่ยน้องอยู่
ไปแล้ว
มันก็จำได้อ่ะ
เออ
นู่น
พอให้เขาปุ๊บเขาก็รู้เลย
นมอยู่นู่นแล้ว
มาแล้วเรา
เหลืออีกสองกรัมจะให้ทีเนี้ย
เออ พอให้เขาปุ๊บเขารู้เลยนะ
ย่าแต่
เออ
สุดยอดเลย
ย่าก่อน
โอ้ไม่คิดว่าจะวุ่นวาย
เออ
เอาแมนแล้วเราจับไปเถอะ
ไหนอ่ะ อ่าถ่ายให้หน่อย อันนี้ให้ให้ย่าเขา
นู่นเธอระวังเธอยื่นดีๆยื่นยังไงคะทีละอันนะแมน
อ่า เอาเลย
นี่เหรอ โอ้โห โอ้โห
จับแล้วแน่นค่ะ
เออโอ้โห โอ้โห มากันเพียบเลย
เอ๊ะอาดู
โอ้โห อากินข้าวนะลูกนะ
เราโน่นเออ
โอ้โห
ให้เราลูกเออไปดูให้เราเออ
อาดูอาลีบาซานี่ฮาลา
เออไป
โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหอ่ะอีกกำหนึ่ง
ครับ
สิบบาทไง
เออ
ขาตั้งกล้องแล้วไปไหนละอ๋อ
อาดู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 ไปไหน อาดูไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้ เรามีลูกเป็นแพะแล้ว
แม่ระวังด้วยนะ ไม่มีจะไม่มีไม่มีโอ๊ย อุ้ยงับด้วย หยิบขาตั้งกล้องนู้นหน่อยจ้ะ
เรายื่นแล้วเรา
เรามาฝากเลยนะคะ ค่ะหยิบขาตั้งกล้อง ไม่มีแล้วลูกไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เมื่อกี้มันกระโดดแล้วงับด้วยอ่ะร้าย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 
ยื่นยื่น
โอ้กินแซ่บมากเลย
เราจะกินอย่างเดียว
<laughs> กินแซ่บมาก
ไปไม่ไหว เมื่อกี้กระโดดแล้วแล้วก็งับเราอ่ะ
เหรอ
งับชายกระโปรงอ่ะ
<laughs>
นู่นนู่น แล้วจำได้ด้วยนะ
อืม
เหนื่อยเหนื่อย
เขารู้นะเขารู้นะว่าใครจะใครจะซื้อนมเอาแล้วมา
อืม โอ้ย
เหนื่อย
เลี้ยงเลี้ยงมาเลี้ยงอีกสักชุดหนึ่งดีกว่า ถ้าสักสแกนได้ปะหรือไง
ได้ได้ สแกนได้จ้ะ
เออ เอาเอา
แกนได้ค่ะ
จ้าเอาอีกไอ้สามอย่างห้าสิบเหรอ
ค่ะ
เอาเป็นเอาเป็น นม นม
ก็หยิบก่อนก็ได้หยิบก่อนแล้วให้ทั้งสามอย่างเธอจะเอานมเหลืออะไร
เออเออเออ
เอานมหรือย่าคะย่าก็สนุกค่ะ
เอานมหนึ่งก็ได้เอาย่าสอง
ค่ะนมหนึ่งย่าสอง
จ้า ย่าก็สนุกนะ
ย่า
นมหยิบได้เลยนะพี่
นมหยิบ
จ้าจ้า
เดี๋ยวขอย่าก่อน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสแกนให้ก่อนนะ
เออ
ระวังเขาเหยียบเท้านะครับ
เร็วกันเรา
ผมไม่ได้ทำอะไร
ใครมันเนี่ยเนี่ย
อันนี้นมหยิบได้เลยเนาะ
จ้า นมหยิบได้เลย
เราจะให้กินแต่ตัวเล็ก ตัวเล็กเนาะ อืม
อ่ะ ไปละเวลาเขามาไม่มา
ไอ้หนูไอ้ตัวเล็กมานี่มา
เออ
มานี่มานี่ อ่ะโอ้โอ้โอ้
ตัวเล็กไหนแล้ว
อะไรอุ้มได้ค่ะอุ้มเลยอุ้มเลยค่ะ
เออนี่นี่โอ้ โอ้เขาอุ้มได้อย่างนี้เลย
อ่าอุ้มได้ค่ะ
โอ้นี่มาถ่ายใกล้ๆนี่มา โอ้ย กินใหญ่เลย
ก็พี่ไม่อุ้มเอง
เออได้เหรอ
ได
อุ้มได้อุ้ม้ได้เอาดิ
อุ้มเองได้
อุ้ม
เอาเหรอเอางั้นงั้นโอ้เขาเขาไม่ไม่พยศไม่อะไรเนาะ
จ้าเลี้ยงบอกเออ ไม่ไม่กินอย่างเดียวเออเขาจะกินอย่าง
นี่วันนี้วันนี้
ใช่พี่แต่พี่ต้องกระดกกระดก
เดียว ไป
อ๋อ
เอ่อขวดขึ้น เออใช่
ไป
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่น
ไป
โอ้
แหละ
โหกินอะไรเยอะกินใหญ่เลยอ่ะ
ตาเหลือก
เอ้ย มาเลี้ยงแพะกันนะครับ โอ้โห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 
ตาเหลือกไปไหมเนี่ย
โอ้โหดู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  อืม โอ้โอ้โอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย โอ้โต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  เออแต่ถ้าเอาลงไม่ได้นะเดี๋ยวตัวอื่นมาแย่งนะ
เออใช่เมื่อกี้เนี้ยเราไม่ได้เลย
อืม โอ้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 
ตาเหลือกแล้วตาเหลือกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 
ฟินมาก
ขยับขยับกันขยับกันขยับกัน อย่าอย่าขี้นะอย่าขี้นะลูกนะ
นี่เราก็เหยียบไปหมดแล้ว
โอ้โห เหรอลูกอุ้ยอุ้ยอร่อย ดูสิ แบะ ดูตัวอื่นๆสิ สงสารจัง อืม อืม โอ้ยกระกระเถิบกระเถิบอีกหน่อยโอ้โหโอ้ดูดดูโอ้โห
จ้าน้องอยู่
โอ้ มีร้องมีร้อง
น้องกลับ
โอ้ มีร้องด้วย
มีย่ามีนมป้อน
โอ๊ย
โอ้โห ให้น้องกินนะลูกนะเออให้น้องกินให้น้องกินไม่เอาอย่าอย่าแกล้งอย่าแกล้งน้อง ให้น้องกินให้น้องกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ๊ยไปแล้วแย่งกินนมไปแล้ว
โอ้ เดี๋ยวดูดูดูหน้าเขา ดูหน้าใกล้ๆดูดูถ่ายหน้าใกล้ๆ โอ้โหดูสิ อืม โอ้โห
หันมาทางนี้
โอ้โห ดูสิ ดู โอ้ยหมดเกลี้ยงเลยโอ้โห
ยัง
กินเก่งจริงๆ
เอาเหลืออะไร
เหลือหญ้าสองกรัมอุ้ย
ลืมฉีดยา
อะไรนะครับ อ๋อได้เวลาแล้ว
แล้วก็พอพอเราเตาะเตาะ ปุ๊บ
ไวไว
หญ้านี้นะฮะอันนี้หยิบได้เลยไหมครับ
ค่ะค่ะหยิบได้เลยค่ะสาม
ชวบ
สามหยิบได้เลย
เอามากินกินหญ้ากันเร็ว ไอ้เจ๊อุ้ยอุ้ย
แม่ระวังนะ ระวังนะลูก
อ่าเรายื่น
สู้แรงเขาไม่ได้หรอกเรา
ยื่นสองมือเลยก็ได้ครับพี่
เอ้ย โอ๊ยโอ๊ย มุดเข้าใต้ขา
เหยียบเท้าบ้าง
สนุกนะ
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 อีกอะอีก
ยิง
ใช่ไหม
อ๋อไม่เหลืออีกกำนึงมา ดินเนอร์ดินเนอร์ อ่ามาดินเนอร์ดินเนอร์
เอออ่า
อ่าเย่
ตรงนี้ก็ไม่ไม่ติดใจ
วู้
เออเออจะได้ไม่ได้เหยียบตีนพี่เขา
เออไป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 
เอ้ยดูมาลี มาลีมาซาลีอ๋อป้อ
<laughs>
เอาแถมให้อีกกำนึงก็ได้ค่ะ
โอ้ยแถมให้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จัดไป
นี่นะเขาแถมให้ด้วยนะครับ <laughs> อ้าว ดินเนอร์กันนะครับ อิ่มๆเลย อ่ะกินนะลูกเนี่ยเออนี่นี่เดี๋ยวจุ๊บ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  ไป อ้าว
กำนี้มันคือใหญ่ค่ะใช่
<laughs>
โอ้ยเท้ากูบอกห้อยนี่
ไม่มีอะไรแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสิเอาเอาเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวจะร่อม
โอ้โห
อ่าพี่มาเลยมาเลยมาเลยฮาลีฮาลีฮาลีมาซาลี อ่าโอ้ย <laughs> โอ้ไม่ทันใจกระโดดถีบ อ่า โอ้
อ่า น้องๆก็ได้อิ่มกันแล้วนะครับน้องๆแพะนะครับก็จริงๆก็เอ่อ ไอ้ต้นไม้อะไรนี้แล้วก็อยู่แถวนี้แหละนะแต่เราก็ถือว่าเราให้ค่าแรงพี่ๆเขานะครับ เอ่อเรียกว่ามาอุดหนุนคนในพื้นที่นะครับก็ สนุกสนานกันไป <laughs> สนุกมากๆสนุกมากๆเพื่อนๆต้องมานะ
โอ้เล่นสตีนกูถลอก
<laughs> โอ้ ที่นี่ตอน เย็นๆเนี่ยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับดีเว่อร์ๆเลยนะฮะก็เราจะเห็นพระอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมที่กำลังจะตกน้ำ นะครับแล้ว อากาศก็ดีนะครับวันที่เรามาเนี่ยก็ มันจะเป็นแบบครึ้มๆนะแต่ว่าก็ไม่ได้ครึ้มฝนอะไรแบบนี้นะฝนไม่ตกนะครับโหบรรยากาศดีมากด้านหลังนี่คือแบบอย่างที่เขาบอกนะเขาบอกนิวซีแลนด์เมืองไทยอะ <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกเราไม่เคยไปนิวซีแลนด์นะแต่มันก็สวยนะครับก็ถือว่าถ้าเป็น one day trip ง่ายๆแบบที่ไม่ได้ไกลกรุงเทพนักนะครับอย่างบ้านเราเรามาจากอ่ารังสิตแถวๆรังสิตคลองสี่นะครับเราวิ่งมาก็สองชั่วโมงกว่า แวะกินข้าวนะแวะชาร์จรถนะ <laughs> ไม่เกินสามชั่วโมงนะครับก็ได้มาเจอบรรยากาศดีๆสดชื่นมากๆเลย แฮปปี้ มีความสุขเหลือเกิน ได้เลี้ยงแพะด้วย <laughs> สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาพักค้างแรมหรือว่าแคมปิ้งเนี่ย ผมก็เห็นว่ามีคนเขามาแคมป์อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรมากนักนะครับ ห้องน้ำเองก็เห็นมีอยู่จุดเดียวนะครับนะก็อาจจะต้องไปแคมป์ใกล้ๆถนนหน่อยนะครับ ถึงจะ ถึงจะสะดวกนะครับ ส่วนใครที่เป็น camp car เนี่ยจะมีห้องน้ำส่วนตัว ห้องอาบน้ำส่วนตัวอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็อาจจะสะดวกขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องมากันเป็นหมู่คณะหน่อย คอยช่วยกันสอดส่องดูแลนิดนึงนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยมันกว้างโล่งมากเลยแล้วตอนกลางคืนไม่มีไฟเลยนะครับ ก็คือมืดนะมืดสนิทนะครับ ทั่วทั้งลานเลยนะฮะ เราต้องเตรียมตัวมาให้ดี เตรียมตัวมาแบบให้พร้อมพอสมควรเลยนะครับ ถึงจะมาแคมป์ที่นี่ได้นะครับ ครับผม หิวไหมลูก ท่านแน่ สะบัดตูดให้เลยเหรอ?